สวัสดีครับเพื่อนๆที่มีหัวใจเกษตรนะครับ ครับมาเจอมาคุยกันอีกแล้วนะครับกับช่อง ตุ้ยชวนคุยชวนทำนะครับ ครับวันนี้นะครับ ผมจะมาเสนอเพื่อนๆเกี่ยวกับการปลูกผักหวานป่านะครับ ด้วยเมล็ดนะครับ ซึ่งผมนะครับได้ทดลอง อได้ปลูกแล้วนะครับ อยากพูดประสบการณ์นะครับการลงมือทำนะครับแล้วได้ผลจริงนะครับ ด้วยเมล็ดพันธุ์ผักหวานด้วยวิธีง่ายๆนะครับ พูดเท้าความนิดนึงนะครับผักหวานนี่บางครั้งผมก็ปลูกหลายครั้งแล้วนะครับซื้อตามตลาดนัดบ้างนะครับ เป็นต้น ใหญ่บ้างนะครับมาปลูกนะครับก็ไม่รอดนะครับ ผมก็เลยมีวิธีนะครับ ศึกษาดู ช่อง YouTube YouTube นะครับ ต่างๆนะครับที่ มีอาจารย์นะครับหลายท่านนะครับ ได้บอกวิธีนะครับผมก็ได้นำวิธีนั้นมาใช้นะครับ แล้วก็เกิดประสบ ว่าผ่านนะครับ รอดนะครับเกือบทุกต้นนะครับด้วยเมล็ดนะครับก็เลยอยากพูดประสบการณ์ การลงมือทำนะครับให้กับเพื่อนๆที่สนใจ อยากจะปลูกผักหวานไว้กินเองในครอบครัวนะครับด้วยเมล็ดนะครับ ครับอันนี้คือต้นผักหวานนะครับที่ผมได้ปลูกนะครับด้วยเมล็ดนะครับ อ่า ต้นเล็กๆนี่ก็ให้เพื่อนๆดูก่อนนะครับนี่ อ่านี่จากเมล็ดทั้งนั้นเลยนะครับจากเมล็ดเลย นะครับอันนี้ ปลูกปีที่แล้วครับแต่ว่ายังไม่ถึง ปลูกปีนี้นะครับยังไม่ถึงปีนะครับต้นขนาดนี้ นะครับอาศัยอยู่กับร่มกับ เงานะครับต้นไม้ พี่เลี้ยงนะครับ ในป่าของผมก็มี ป่าสักนะครับไม้แดงนะครับปลูกผสมผสานกันไปนะครับ ชอบกินอะไรปลูกนะครับเพื่อนๆตอนนี้ก็ได้ลงผักหวานนะครับ ครับวิธีปลูกนะครับเอาง่ายๆนะครับ ผมพาไปดูเลยนะครับ เครื่องมือนะครับไม่เยอะนะครับ ผมขออนุญาตนะครับ พาเพื่อนๆชมนิดหน่อย อันนี้ ที่ผมปักไม้ไว้คือต้นที่ปลูกแล้วนะครับรอดแล้วจากเมล็ดนะครับเนี่ย นะครับ ดูได้นะครับเพื่อนๆอ่า โอเคนะครับ ไปดูเครื่องมือที่ผมทำนะครับ รอดเยอะนะครับเพื่อนๆ อ่านี่นะครับคือ อันนี้คือเมล็ดนะครับเมล็ด ผักหวานป่านะครับที่ผมได้มานะครับ อ่าก่อนอื่นนะครับเพื่อนๆก็ ให้เอาเมล็ดตรงนี้นะครับถ้ามีนะครับไป แช่น้ำนะครับ แช่น้ำสักหนึ่งคืนนะครับ แล้วก็เอามาพรมดินนะครับ บางๆนะครับ อ่าเหมือนถั่วงอกนะครับเพื่อนๆแล้วเขาก็จะแตกรากออกมานะครับ แตกรากออกมาตรงนี้นะครับผม แล้วก็ให้เพื่อนๆนะครับ มี อุปกรณ์ที่เหลือใช้นะครับผมก็เป็นเหล็กนะครับนี่ เป็นเหล็ก ยาวประมาณนี้นะครับแล้วก็ค้อนนะครับเพื่อนๆผมก็ใช้ตอกนะครับ ตอกไปเลยนะครับเพื่อนๆทำให้ดูปกติผมก็ตอกจน เกือบมิดนะครับเหลือไว้นิดนึงก็โยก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 หน่อยนะครับ โยกโยกดอกผมสาธิตให้เพื่อนๆดูนะครับ โยกโยกนิดนึงนะครับ อพอได้ที่แล้วนะครับเป็นรูแล้วงี้นะครับ เพื่อนๆก็เอานำ ผักหวานนะครับมันจะที่เป็นรากแล้วนะครับเพื่อนๆ อ่าเอาเขา อ่า ใส่รูเลยนะครับ ใส่รูรากเขาก็จะ ลงไปใต้ดินนะครับผม เสร็จเสร็จแค่นี้ครับเพื่อนๆอ่าผลออกมาก็จะเป็นอย่างนี้นะครับนี่ รอดเยอะนะครับ อายุเขาก็จะยืนนะครับรากก็จะลงพื้นหากินได้เยอะนะครับ ก็ขอแนะนำเพื่อนๆนะครับ อ่าอีกคลิปหนึ่งดีๆนะครับสำหรับ เพื่อนๆที่มีหัวใจเกษตรนะครับอยากปลูกผักหวาน ไว้กินนะครับในครอบครัว นี่รอดเยอะแล้วครับเพื่อนๆ ผมขอโทษขออภัยนะครับก็เป็นคลิป แรกๆนะครับ ก็ทำให้เพื่อนๆ ตามดูนะครับ อ่าตรงไหนที่ แนะนำกันได้นะครับอยากให้เพื่อนๆไม่ต้องไปลองผิดลองถูกนะครับเอาตรงที่ ทำแล้วได้ผลจริงนะครับอยากคุย กับเพื่อนๆ ได้รับฟังกันนะครับได้ปฏิบัติกันร่วมกันนะครับ ปลูกเองกินเองนะครับ มีความสุขนะครับเพื่อนๆ อขอให้เพื่อนๆที่อยากจะลงมือทำนะครับ ก็ติดตามช่องของ ตุ้ยชวนคุยชวนทำได้นะครับก็จะมี อะไร ดีๆนะครับ พบปะกับเพื่อนๆนะครับผู้ที่มีหัวใจเกษตรนะครับ ได้ดู ไปเรื่อยๆนะครับวันนี้ก็ คงมีเพียงแค่นี้นะครับสำหรับการปลูกผักหวานด้วยเมล็ดนะครับให้พี่น้องเพื่อนๆนะครับ ทำตามที่ ผมทำนะครับ ก็ได้ผลดีนะครับ ได้ผลดี ไม่ยากนะครับ ถ้านำเมล็ด ไปแช่น้ำก่อนนะครับ ให้ออกราก นะครับ รากแล้วก็มาแหย่ ลงรูที่เราทำไว้นะครับ ที่สำคัญพี่น้องเพื่อนๆ ไป ดัดแปลงเอานะครับ เวลามันเกิดแล้วบางทีผมก็ใช้เครื่องตัดหญ้าตัดก็มีมามองไม่เห็นนะครับ ก็สังเกตผมเอาไม้นะครับ ปักเพื่อให้รู้ว่า ต้นผักหวานเราอยู่ตรงนี้ตรงนี้นะครับ ผมปลูกประมาณ เกือบสามร้อยต้นนะครับ เกือบสามร้อยต้น ติดเกือบทุกต้นนะครับ เพื่อนๆ อันนี้คืออยากแนะนำให้เพื่อนๆผู้ที่สนใจนะครับ อยากลองปลูกผักหวานป่าไว้กินเองนะครับ ครับคลิปนี้ก็ ฝากเพื่อนๆไว้นะครับ กดแชร์กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ให้กับต้องช่อง ตุ้ยชวนคุยชวนทำนะครับ พูดผิดพูดถูกก็ไม่ว่ากันนะเพื่อนๆสดๆเลยนะครับเอาเห็นๆกันเลยนะครับครับสวัสดีครับ